มันไม่สุกเลยเธอจะเอามาทำไม
นายซนมากเลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่จะเอามาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย คุณระวังหน่อยนะ
อ๋อมันไม่สูงเหรอ
ไม่สูงไม่สูงมันมีลูกหนึ่งใกล้ๆ
อ๋อหมูเห็นไอ้ต้นสูงอันนี้โอ้โหแจ๋ว
มันมีลูกหนึ่งใกล้ๆอ่ะ
เออ อร่อยอร่อยวันนั้นนายบอก
โอ้โหนี่โหนกันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
ไม่จะเอาลงมาทำอะไรอ่ะ
ยำ
เอา
ยำอร่อยมากวันนั้นอร่อย
เดี๋ยวหาลูก โตๆหน่อย อุ้ยนี่ยังไม่ทันเหลืองเลยอ่ะ
ข้าวเหนียว
ได้ไหมใช้ได้ไหมได้นี่ใช้ได้
มันหลุดเองแค่มือไปแตะ
โอ้ชายใหญ่ไม่ได้กินทองสักที
เขียวตลอด
เออเขียวตลอด
เฮ้ยคุณนายระวังนะ
โหนายเป็นเด็กซน
เด็กซนนะเดี๋ยวมันก็หล่นลงมาแบบซนๆเนี่ย
ไม่หล่นหรอก นี่ ได้แล้ว
พอแล้วพอแล้ว
แจ๋วไหม
นี่มันสุกหรือเปล่ากึ่งสุกป่ะ
พบหยิบได้ไหมคะ
ยังมันมะม่วงเหลืองทอง
เฮ้ยหมูปั๊บ
เอาหมูหยิบฮะ
หมูระวังยางมันเธอ
หมูไม่ได้กินเลย ชีวิต นายปอกข้างในเนาะ
จ้าบอกนี่แหละหมูขี้เกียจเข้า
เอาตัวต้องไปยำข้างในไม่ใช่เหรอ
เออมันนี่ยำตรงนี้แหละ
เอางั้นเอาไป
ล้างมือก่อน
เพราะว่าไอ้นี่เอาอันนี้ล้างด้วยเพราะว่ามันยาง
นี่นะคะมะม่วง ก๊อกเราอยู่นี่พี่
ดีนะก๊อกน้ำทั่วบ้านเลย เขายำแบบทางเหนือที่กินกับใบชะพูอร่อยเนาะ
แล้วเครื่องยำมีไหม
ก็น้ำ
โอ้
ยำแบบวันนั้น
นี่มีใส่กุ้งแห้งหน่อยก็ดีนะมีป่ะกุ้งแห้งไม่มี
อ๋อจะเอาแบบอลังการเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ยำแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะ
<laughs> นึกว่ามีนึกว่ามีเครื่องถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
ยำแบบหมู
ไม่ต้องยำดีกว่าคุณนายเฉือนแล้วก็จิ้มไอ้กะปิ
จ้ะ
เรามีกะปิด้วยเหรอ
ถามก่อนนะบ้านนี้เขามีป่ะหมู หมู หมูหยิบมีดมาด้วย ยายหยิบมีดมาด้วย
เนี่ยน้ำมันด้วยเนยด้วยอ่ะ
หมูหยิบมีดมาด้วย รอมีดก่อนนะ โอ้โหนี่
แน่นๆเลยเนาะ
แน่นๆ
ทำข้าวคลุกกะปิ
อืม อ๋อ สดจากต้น
แล้วมีเครื่องยำแล้วเหรอ
สดจากต้นเลย
เอาไหนเอาไหน
มีพริกป่น น้ำปลาน้ำปลาพอแล้ว
โอ้มะม่วง น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้นี่เขา กินสุกไหมอะฮะ
นี่ ค่ะแต่กินดิบก็ได้มันจะเปรี้ยว นี่น้ำหอมจังเลยค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้เหลืองทอง สีทอง
แต่เขาไม่ได้กิน
กินดิบได้ค่ะ
เหรอ
ก็วันนั้นที่นายทำอ่ะ จำได้ไหม
นะฮะ ไหนนี่ปอกนิ่งเลยนะ เก่งมาก
แชมป์ปอกผลไม้ โอ้โหเนี่ยกรอบแค่ไหนลั่นดังเปาะ
โหไม่เหลือเศษเปลือกเลยนะเยี่ยมมาก ปอกได้สวยมากเลย
จะล้างก่อน
เนี่ยมาดูเนี่ยบล็อกของเขา
อืม
เว็บบล็อกนะ